ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง 40 สวนะครับแต่ว่าไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ นายกเศรษฐาครับ
ค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีมติ 6-3 รับคำร้อง 40 สว ยื่นวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายกเศรษฐาทวีสินหลังแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะส่วนคำร้องของนายพิชิตศาลไม่รับคำร้องเนื่องจากนายพิชิตชื่นบานลาออกแล้วถือว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหลังลาออกค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของศาลรัฐธรรมนูญนะคะสรุปก็คือรับคำร้องแต่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
กระบวนการหลังจากนี้ 15 วันศาลเปิดให้ทางท่านนายกเศรษฐาเนี่ยยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆเข้าชี้แจงหลังจากนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกรอบหนึ่งว่าจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาด อย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนภัทร ปัจฉิมนะครับท่านเป็นคณบดี โรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ธนภัทรครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์วันนี้ ในมุมการเมืองเนี่ยหลายคนเขาจับตาเกี่ยวกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้นะครับอาจารย์เกี่ยวกับคำร้อง
ครับ
40 สวเนี่ยอาจารย์มองว่าในมุมของอาจารย์เนี่ยมันออกได้กี่หน้าฮะสำหรับการพิจารณาวันนี้ครับ
คือส่วนตัวผมนะครับผมมองว่ามันก็จะออกได้ สองหน้าเท่านั้นแหละนะฮะคือรับนะฮะอาจจะอย่างน้อยสองหน้านะฮะหนึ่งเนี่ยคือรับคำร้องนะครับ นะฮะสองเนี่ยไม่รับคำร้องคราวนี้กรณีของการไม่รับการรับคำร้องเนี่ยนะฮะก็จะมีเงื่อนไขว่ารับเนี่ยก็มีแนวโน้มที่รับเพื่อที่จะนำไปสู่การพิจารณานะวินิจฉัยต่อไป นะครับคราวนี้มันก็มีนัยยะในส่วนนี้ว่าถ้ารับไว้พิจารณาวินิจฉัยต่อไปเนี่ยศาลก็มีอำนาจในการที่จะ มี การให้ความเห็นนะครับหรือว่าคำเป็นคำสั่งของศาลเนี่ยนะฮะให้นายกเนี่ยนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือจะให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญอยู่เหมือนกันในการรับ นะครับ ครับ
ก็ออกได้สองหน้าหลักๆแต่ว่าถ้าเกิดในมุมอาจารย์เนี่ยนะคุณพิชิตลาออกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้ศาลไม่รับได้ไหมฮะ
คือตรงประเด็นเนี้ยผมส่วนตัวผมมองว่าก็จะเป็นข้อดีเบตกันหรือว่าการอภิปรายกันในของตุลาการทั้งหมดนะค่อนข้างกว้างขวางเลยเพราะว่าในการที่ แม้ว่าคุณพิชิตจะออกไปแล้วก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าการยื่นคำร้องของ40 สวเนี่ยมันมีประเด็นการยื่นเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมันมี2คนไง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
คุณพิชิตออกไปแล้วก็ตามแต่ว่าคำร้องเนี่ยนะครับเขายังก็ ผู้ถูกกล่าวหาก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะนั้นก็มีแนวโน้มที่ว่าศาลเนี่ยนะฮะที่จะ หยิบยกเรื่องประเด็นเหล่านี้เข้ามาอภิปรายหรือพูดคุยกันนะเพื่อหาข้อสรุปนะครับในเรื่องของการรับหรือไม่รับหรือหยุดปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติทำนองนี้ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวไอ้ประเด็นนี้เราก็ต้องรอลุ้นต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยอาจารย์มันไหลไปถึงจุดที่รับคำร้องด้วยแล้วก็สั่งให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยเนี่ยตามกระบวนการเนี่ยมันต้องเดินไปยังไงต่อไปครับ
คือหมายความว่าถ้าหยุดถ้ารับแล้วให้หยุดใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าหยุดเนี่ยจริงๆเนี่ยในตามวิธีพิจารณาของศาลเนี่ยนะครับก็จะมีให้ทางผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับดำเนินการเนี่ยนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับในส่วนนี้นะครับประมาณ15วันซึ่งจริงๆเริ่มต้นเนี่ยเมื่อศาลรับเนี่ยก็ต้องทำเป็นสำเนาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อจะนำให้กับทางผู้ถูกร้องเนี่ยนะครับได้ชี้แจงนะฮะแสดงเหตุผลหลักฐานอะไรต่างๆในข้อกล่าวหาเหล่านั้นเนี่ยในระยะช่วงแรกนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับ
อืม กระบวนการถ้าเกิดว่ามันไหลไปที่รับแล้วก็สั่งให้นายกเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่ในกระบวนการที่ผ่านมาอาจารย์ธนภัทรครับมันใช้เวลายาวนานไหมฮะกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาครับ
ก็ขึ้นอยู่ที่ศาลนะขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะในกรณีท่านรับนะสั่งให้หยุดเนี่ยนะครับคือตอนนี้เราคุยเพื่อคาดการณ์ใช่ไหมครับคุยเพื่อคาดการณ์คุยแบบคาดการณ์ว่าถ้ารับแล้วอยู่ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้นะในเชิงกระบวนการต้องทำยังไงต่อเนี่ยก็ต้องเป็นการแก้ข้อกล่าวหาไปนะซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยผมก็เข้าใจว่าอย่างน้อยก็
ครับ
2-3 เดือน
โอ้
นะ
อืม
ฮะประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยแหละครับนะฮะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่เขาจะ มีการที่จะขอนะฮะขอเลื่อนขอขยายอะไรต่างๆออกไปนะครับแบบนี้ก็เป็นสิทธิ์นะของตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรารอศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่า
ครับ
มันมีหลายคนเขาสงสัยอย่างนี้ครับอาจารย์
ครับครับ
ไอ้เกี่ยวกับเรื่องในการถามกฤษฎีกาเนี่ยก่อนที่จะนำชื่อคุณพิชิตทูลเกล้าเนี่ย
ครับ
ถามในส่วนของ เรื่องโทษจำคุกเอยหรือว่าเรื่อง
ครับ
1 2 3 4เอยเนี่ยมันมีน้ำหนักเพียงพอไหมที่จะทำให้
ครับ
ชี้แจงต่อศาลได้ครับ
ผมมองว่าอย่างนี้มันมีประเด็นในเรื่องของการให้ศาลให้กฤษฎีกาเนี่ยนะช่วยวินิจฉัยตีความเบื้องต้นเนี่ยในเชิงกฎหมายเนี่ยคือตรงนี้ถ้ามองกันตรงๆเนี่ยก็นะในตามที่ เราเห็นตามหน้าสื่อเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มันแน่นอนว่ามันมีประเด็นในการที่ให้ตีความเนี่ยนะครับในเรื่องคุณสมบัติเนี่ยนะฮะว่ามันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยในส่วนของกฤษฎีกาเนี่ยก็สองประเด็นหลักๆในเรื่องของโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีนะครับนะฮะแต่กรณีเนี้ย โทษจำคุกเนี่ยมันเกินแล้วแต่คราวนี้อีกกรณีหนึ่งคือคำพิพากษาของศาลนะถึงที่สุดนะคำพิพากษาของศาลเนี่ยในกรณีเนี้ยนะครับมันเป็นคำสั่งศาลตรงนี้ผมคิดว่ากฤษฎีกาเขาเคลียร์อยู่นะครับแต่ว่าในประเด็นหนึ่งที่มันเป็นข้อสงสัยก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญตามมาตรา
อืม
160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 นะครับนั่นก็คือเรื่องของการความซื่อสัตย์ไม่
อ่าฮะ
เรื่องของความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของอะไรเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญในเรื่องของการที่นำไปสู่การพิจารณานะครับของศาลวันนี้นะครับ
อืม
นะครับก็อย่างที่เป็นข่าวนะว่ากฤษฎีกาเขาก็ถามนะตอบเท่าที่ถามซึ่งตัวนี้มันก็ถูกต้องนะเพราะนั้นไอ้การถามไปนั้นเนี่ยนะฮะไปสนใจเรื่องประเด็นของคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลมากกว่าหรือว่าโทษจำคุกเกิน10 ปีหรือไม่อะไร ทำนองนี้มากกว่า ครับ
อืมถ้าเกิดว่าทางฝั่งของนายกเศรษฐาเนี่ยเขาอ้างเกี่ยวกับเรื่องหลักการสุจริตเนี่ยอาจารย์
โอเคโอเคครับ
มันสามารถอ้างได้หรือเปล่าฮะในมุมมองทางวิชาการครับ
คือ ผมคิดว่าเรื่องหลักสุจริตเนี่ยมันเป็นหลักทั่วไปอยู่แล้วนะหลักในการกระทำนะฮะ ในเชิงกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าหลักสุจริตเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับในการที่จะนำไปสู่การสู้นะคดีในศาลหากศาลรับนะครับ
ครับ
หากศาลรับตรงเนี้ยผมว่าหลักสุจริตเนี่ยก็เป็นหลักที่ศาลมองได้นะในความเห็นผมนะคือผมไม่ได้ก้าวล่วงดุลพินิจของศาลนะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยหลักสุจริตเนี่ยมันก็ใช้ได้อะนะครับแต่ว่ามันจะสุจริตอย่างไรเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปอธิบายในเนื้อหาสาระของหลักสุจริตเหล่านั้นทีนี้ประเด็นก็คือว่ากรณีเนี้ยนายกเองเนี่ยนะฮะก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันมีประเด็นปัญหาในเรื่องของ
ครับ
ข้อขัดแย้งในทางรัฐธรรมนูญนะครับแม้ว่าไอ้เรื่องคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลเนี่ยนะต้องโทษเกิน10 ปีหรือไม่เนี่ยมันหลุดไปแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่าแน่นอนไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยตรงนี้มันก็เป็นประเด็นเงื่อนไขสำคัญอยู่ตอนนี้มันต้องอย่างนี้ฮะผมต้องแยกประเด็นให้เห็นด้วยในส่วนนี้ก็คือว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ก็คือว่า หลักเหล่านี้และที่ผมพูดเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตรา160เนี่ยวงเล็บ4วงเล็บ5เนี่ยพูดถึงความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เนี่ยนะครับเลิกแล้วก็ไม่ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตรงนี้จะสังเกตนะเน้นย้ำว่าตรงนี้เป็นมาตรา160ตามรัฐธรรมนูญ2560
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้คือมีผลตั้งแต่2560เป็นต้นไปไง
อืม
เพราะมันหลังจาก2560เนี่ยมันก็มีประมวลจริยธรรมนะในปี61หลังจากประมวลจริยธรรมปี61ปุ๊บเราก็มีกฎหมายฉบับหนึ่งเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับมาตรฐานทางจริยธรรมปี62เห็นไหมฮะจะสังเกตว่าไอ้เนี่ยกฎหมายมันต้องมีผลเดินหน้าไง ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ากฎหมายเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราปกครองนะที่เขาเรียกว่าใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นลายลักษณ์อักษรไงนึกออกไหมฮะเพราะนั้นถ้าตีความตามรัฐธรรมนูญเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันก็เป็นข้อที่ผมคิดว่าในการสู้คดีหากศาลรับเนี่ยนะฮะมันก็มีแนวโน้มว่าสู้แบบนี้นะครับมันก็ต้องสู้แนวเนี้ยนะมาตรฐานจริยธรรมใช้ตอนไหนใช้2560เป็นต้นมานะครับอันนี้คือกรณีของคุณพิชิตถูกไหมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
แบบเนี้ยผมคิดว่าคุณพิชิตเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ลาออกเนี่ยประเด็นแบบนี้มันก็จะพิจารณาในศาลได้พอสมควร
อืม
นะครับ ฮะแต่คราวนี้กรณีของนายกเนี่ยก็คือเป็นพูดง่ายๆว่า วัด ศาลตั้งต้นของนายกมาจากคุณพิชิตไง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นพอคุณพิชิตหมดไปปุ๊บเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่นายกได้นำขึ้นทูลเกล้าไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่านายกต้องเคลียร์เรื่องไหนก็ต้องเคลียร์เรื่องนี้แหละเรื่องของทราบแล้วอยู่เนี่ยทราบแล้วเนี่ยนะครับว่ามันมีปัญหาอยู่เนี่ยนะฮะจริงหรือไม่อย่างไรนะครับจึงได้เสนอไป นะแต่ความเห็นผมก็มองว่าในกรณีนายกเสนอเนี่ยมันเสนอตามกระบวนการ
อืม
นะนายกก็ไม่ได้ทำโดยอำเภอใจในความเห็นผมนะ
ครับ
ครับคนอื่นอาจจะเห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมมองว่า จะเสนอชื่อนะฮะขึ้นทูลเกล้าเนี่ยมันมีกระบวนการในสรคก็มี
ครับ
นะครับในส่วนของกฤษฎีกาก็มีคือตรงนี้มันเป็นกระบวนการที่มีการตรวจสอบมาชั้นหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้มันก็นำไปสู่เรื่องของหลักความสุจริตเนี่ยมันก็น่าจะพอ
อืม
ไม่รู้นะผมมองว่ามันน่าจะพออธิบายได้นะครับคือนายกไม่ได้ทำโดยอำเภอใจอ่ะ
ครับ
นะครับครับ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไปนะอาจารย์ธนพัฒน์ช่วงบ่ายน่าจะทราบแล้วแหละว่าจะรับไม่รับแล้วก็ถ้าเกิดรับเนี่ยจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ธนพัฒน์มากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ รองศาสตราจารย์ดร.ธนพัฒน์ปัจฉิมนะครับท่านเป็นคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตอาจารย์ธนพัฒน์ก็มาให้ในมุมมองทางวิชาการในมุมแบบของอาจารย์นะครับแต่ว่า